สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซ่าจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากจ้า จะมาทำยำเนื้อทานง่ายๆสไตล์วาซ่าจ้า ก่อนอื่นมาเตรียม เครื่องเคียงให้พร้อมก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงจ้า เนื้อดิฉันก็หั่นเตรียมไว้แล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะดิฉันไปย่างไฟเป็นน้ำตกจ้ะเป็นเนื้อน้ำตกจ้ะ นะ เดี๋ยวมาทำกันค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีทำว่าเป็นยังไงง่ายๆจ้ะ ไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะ ก่อนอื่นก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆใส่พริกป่นไปเลยชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามใจเลยค่ะ แต่พริกอันนี้จะเผ็ดมากเลยจ้าเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าพริกเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ต้องใส่ทีละนิดนะคะดิฉันใส่ประมาณเนี้ยเพราะชอบเผ็ดแต่เผ็ดมากๆพริกเนี่ย อันนี้ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆไม่มีอะไรทานก็ จากนั้นดิฉันก็จะบีบมะนาวลงไปเลยค่ะ ง่ายๆค่ะบีบมะนาวลงไปเลย จากนั้นก็จะเติมน้ำปลาจ้าเพื่อนๆ ตามด้วยผงชูรสจ้า จากนั้นเราก็จะขยำให้เข้ากันก่อนค่ะ เดี๋ยวบีบ มะนาวให้หมดเลยเสียดาย จากนั้นเราก็จะใส่หอมไปก่อนค่ะ ชอบทานหอมแดง ชอบเปรี้ยวเค็มนิดๆนะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อนค่ะ แซ่บมากเลย จากนั้นเราก็ใส่เครื่องเคียงให้หมดเลยมีหอมต้นหอม ผักชีจ้า ต้นหอมผักชีนะคะ จากนั้นเราก็ขยำให้เข้ากันอีกทีค่ะ เราจัดจานรอไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ ง่ายๆค่ะ เราก็มาใส่จานเลยค่ะเพื่อนๆยำเนื้อเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างจ้า มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ